สวัสดีครับนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับสำหรับพื้นที่ในส่วนของ OverclockZoneTV นะครับวันนี้ก็ยังจะเห็นผมมาเพียงคนเดียวนะครับยังไม่มีใครนั่งข้างๆทั้งซ้ายขวานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดสังเกตก็เตือนๆกันนะครับ อ่าเอาละครับไม่ต้องไปนอกเรื่องกันมากนะครับวันนี้ผมจะยังมาพูดคุยกันในส่วนของการ unbox เหมือนเดิมนะครับเรื่องราวของการ unbox ในวันนี้เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับที่คาดว่า อาจจะได้เห็นจากที่นี่เป็นที่แรกในโลกหรือที่นี่เป็นที่แรกในประเทศไทยนั้นอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมกับเมนบอร์ดซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งจะเปิดตัวกันไปไม่นานนะครับเพิ่งจะมีงานแถลงข่าวสดๆร้อนๆในประเทศไทยของเรานะครับกับงาน ASRock Overclock King นะครับผมวันนี้เราก็มีเมนบอร์ดซีรีส์ Overclock King จากทาง ASRock มาให้ได้ชมกันนะครับกับการ unbox มันจะมีหน้าตาสวยงามขนาดไหนจะน่าสนใจจะถูกใจเพื่อนๆหรือไม่เราลองมาชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับพัมพามผมใส่เอฟเฟกต์เองเลยนะครับ อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่า บอกว่า unbox แล้วทำไมมันมากันอย่างนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เราได้รับมาในแบบ sample สดๆร้อนๆนะครับ transfer ไฟล์กันมือสู่มือนะครับผม ก็จะเป็นการ unpack ก็ได้นะครับผม เราเอาออกมาดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับ พี่ใหญ่สุดในตระกูลนะครับของ Overclock King จากทาง ASRock นะครับกับเมนบอร์ดในโมเดล ASRock X เจ็ดสิบเก้า นะครับ Fatal1ty Professional นะครับผม ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของตระกูลนะครับ ซึ่งหน้าตาก็ขอบอกว่า ค่อนข้างดุดันน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับการขยับขึ้นมาจับตลาดในระดับ high-end ของทาง ASRock ในปีนี้นะครับโดยมาพร้อมกับ เมนบอร์ดในแพลตฟอร์มของ LGA สองพันสิบเอ็ด หรือว่า Sandy-Bridge-E นะครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นาน เรามาดูทางด้านรายละเอียดของตัวเมนบอร์ดคร่าวๆกันนะครับในมุมมองกว้างๆโดยขนาดของเมนบอร์ดก็คือมาในขนาดมาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ Form Factor นะครับไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่กว้างไปกว่าปกตินะครับผม โดยตัว Layout การจัดวางก็เป็นไปตามมาตรฐานของเมนบอร์ดในตระกูล LGA สองพันสิบเอ็ด นะครับที่เราจะเห็นว่ามีสล็อตแรมสองฝั่งนะครับของ Socket ซี พี ยู นะครับส่วนทางด้านบนนี้นะครับก็มีชัดเจนนะครับข้อความว่า Fatal1ty Gaming Gear นะครับส่วนข้างบนอีกด้านหนึ่งของ Heatsink นะครับว่า Professional Series นั่นเองนะครับ โดยโทนสีที่เลือกใช้นะครับกับซีรีส์ของ Fatal1ty ก็คงจะชัดเจนว่าเป็นแดงดำหรือเป็น ก็เป็นสีหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในตลาดระดับ High End นะครับผม เรามาดูในจุดเด่นๆก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของ Heatsink ของชิป พี ซี เอช X เจ็ดสิบเก้า นะครับผม ก็จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ Fatal1ty นะครับพร้อมกับลายเซ็นของโจนาธานเวนเดลนะครับผม กับคอเกมอันดับหนึ่งของโลก อาจจะเรียกว่าตลอดกาลไปเลยก็ได้ครับ เพราะพี่แกกวาดมาทุกถ้วยทุกรางวัลทุกเกมจริงๆนะครับในโลกใบนี้ เขาก็เคยมาเยือนเมืองไทยแล้วเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเรามาดูกัน detail หลักๆ ที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Socket ซี พี ยู เห็นหน้าตาอย่างนี้ทุกคนคงจะทราบกันอย่างแน่นอนนะครับ มันก็คือ Socket LGA สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ส่วนการใช้ ซี พี ยู ก็เหมือนเดิมนะครับเมนบอร์ดในตอนนี้ ซี พี ยู ใน Socket LGA สองพันสิบเอ็ด ก็มีอยู่ สองสาม โมเดลนะครับที่ลงตลาดแล้วนะครับ ส่วนน้องน้องเล็กอย่าง สามแปดสองศูนย์ เดี๋ยวเร็วๆนี้คงได้เจอกันสำหรับภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู นะครับก็มาในขนาด สิบหก เฟสนะครับ โดยตัว capacitor ของภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู นะครับ จะเป็นในแบบ High Cap หรือว่าเป็น Surface Capacitor นะครับ ซึ่งคงจะถูกใจ Core Extreme คนที่เล่น แอล เอ็น ทู เล่น Sub-Zero เพราะว่าจะง่ายต่อการป้องกันการเกิดหยดน้ำนะครับ การแปะฟองน้ำหรือว่าการลง glue tape ลงกาวอะไรต่างๆ ทางด้านของสล็อตแรมนะครับ ก็มีมาให้ทั้งหมด สี่ สล็อตด้วยกัน ในส่วนของความจุตรงนี้คงยังไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่าจะรองรับความจุสูงสุดที่ สามสิบสอง จิกหรือว่า สิบหก จิกะไบต์นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทราบ detail บอร์ดยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆ หมายถึงว่าบอร์ดยังไม่ลงตลาดนะครับ ตัว detail ยังไม่ออก แล้วก็ส่วนแน่นอนครับแรมก็เป็น ดี ดี อาร์ สาม ในแบบ Quad Channel นะครับ มีเคลมเอาไว้นิดนึงนะครับว่ารองรับ ดี ดี อาร์ สาม สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ plus นะครับ ก็คือหมายถึงว่าสามารถ Overclock ได้เกินกว่า สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์แน่นอนนะครับผม อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับกับความเป็นเมนบอร์ดในขนาด เอ ที เอ็กซ์ แต่ทาง ASRock ติดตั้งสล็อต พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ สิบหก มาให้มากถึง สี่ สล็อต นั่นก็หมายความว่าเราสามารถใช้งานการ์ดจอนะครับในแบบ Quad เอส แอล ไอ หรือ Quad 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 Fly หรือว่า Quad Fly สี่ ตัวเอาง่ายๆนะครับสำหรับความเร็วของการเชื่อมต่อนะครับ เราลองมาดูข้างหลังจากสล็อต พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ สิบหก ทั้ง สี่ สล็อตเป็นยังไงเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆวิธีสังเกต นี่นะครับมาดูขาของตัวตัวสล็อตนะครับสล็อตที่หนึ่งนะครับเป็นสล็อตที่มีความเร็ว สิบหก เอ็กซ์ แน่นอนเต็มพื้นที่นะครับสล็อตที่สองครึ่งเดียวก็คือ แปด เอ็กซ์ สล็อตที่สาม สิบหก เอ็กซ์ สล็อตสุดท้ายมีครึ่งเดียวก็คือ แปด เอ็กซ์ ดังนั้นนะครับบทสรุปการใช้งานในแบบการ์ดสี่ตัวก็จะได้เป็น สิบหกบวกแปดบวกสิบหกบวกแปดนะครับหรือถ้าใครใช้แค่สองตัว เอส แอล ไอ ธรรมดาหรือ Crossfire ธรรมดาก็ต้องต่อสล็อตที่หนึ่งกับสล็อตที่สามจะได้ความเร็วในแบบ สิบหกบวกสิบหก เพราะถ้าเกิดเราใส่สล็อตหนึ่งสล็อตสองก็จะเป็น สิบหกบวกแปด เพราะตัวสล็อตรองรับสูงสุดเพียง แปด เอ็กซ์ แล้วก็สล็อตอื่นๆนะครับก็จะมี พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ หนึ่ง มาให้อีกหนึ่งสล็อตและ พี ซี ไอ สามสิบสอง บิตนะครับ จำนวน สอง สล็อต ซึ่ง layout การออกแบบก็อาจจะไม่ถูกใจบางคนบ้าง เพราะบังเอิญมันอยู่ใกล้กับสล็อต พี ซี ไอ Express ถ้าเกิดว่าคนใช้งานในแบบ เอส แอล ไอ สล็อตตัวแรกนะครับ การ์ดหนา สอง สล็อต เราก็ไม่สามารถใช้นี้ได้ การ์ดตัวที่ สอง หนา สอง สล็อต ก็ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดคุณใช้การ์ดสล็อตเดียวก็แน่นอนสามารถใช้งานได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใช้การ์ดแค่ตัวเดียวก็เรายังมีพื้นที่ตรงนี้ให้ใช้งานนะครับ ส่วนในรายละเอียดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของ SATA นะครับ ซึ่งทาง ASRock ให้มามากถึง สิบ พอร์ตนะครับ โดยจะมี สอง สี จะมีสีดำจำนวน สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็มีสีแดงจำนวน หก พอร์ต สีแดงทั้งหมดนี้เป็น SATA สามจุดศูนย์ หรือว่า SATA หก Gigabit per second นะครับ ส่วนสีดำก็เป็น SATA สองจุดศูนย์ หรือว่า SATA สาม สาม Gigabit per second นะครับ ในรายละเอียดจุดอื่นๆนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ข้ามไปในส่วนของ พี ซี ไอ Express จะเห็นว่าบริเวณใต้สล็อตล่างสุดนะครับ จะมี Molex สี่ pin สำหรับจ่ายไฟเลี้ยงเพิ่มเติมก็เป็นไฟเลี้ยงที่จ่ายให้กับสล็อต พี ซี ไอ Express นะครับสำหรับไฟเลี้ยงที่จ่ายผ่านสล็อต เพราะว่าเขามีออกแบบมาถึงมากถึง สี่ สล็อต ถ้าเกิดมีใครใช้การ์ดจอมากกว่า สาม ตัว ทาง ASRock แนะนำมาว่าควรจะต้องต่อไฟเลี้ยงที่นี่เพิ่มให้กับการ์ดจอด้วยนะครับ แล้ววกกลับมาเนี่ยครับสิ่งสวยๆงามๆอีกจุดหนึ่งนะครับ กับ onboard switch นะครับมีสวิตช์ power สวิตช์ reset ที่มีการชุบสีออกมาสีเป็นแนวกราไฟต์นะครับ หรือว่าสีไทเทเนียมนะครับ พร้อมโลโก้ Fatal1ty และจะดูจากรูปลักษณ์และแน่นอนว่าเมื่อเสียบไฟเปิดเครื่องขึ้นมาจะต้องมีแสงส่องสว่างออกมาจากในสวิตช์อย่างแน่นอน ถัดออกมาใกล้ๆก็มี Debug นะครับ Digital Segment สำหรับตรวจสอบการบูตสถานะการบูตว่ามีปัญหาตรงไหนจุดไหนในการ Overclock นะครับผมไล่มาระบบเสียงสักนิดนะครับ ระบบเสียงจาก Realtek เอ แอล ซี แปดเก้าแปด นะครับในจุดอื่นๆ โอเคครับ เรามาดูตรงในส่วนของ Back ไอ โอ Panel แล้วกันนะครับ อีกหนึ่งจุด Back ไอ โอ Panel ก็หลักๆนะครับ ประกอบด้วย พี เอส ทับสองนะครับหรือ พี เอส สอง ตรงนี้มามีสีม่วงก็แสดงว่าใช้งานได้กับคีย์บอร์ดเท่านั้น ถัดมาใกล้ๆนะครับ จะมีสวิตช์ Clear CMOS นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของระบบเสียงในแบบ Digital Out ที่ที่มีให้เลือกทั้ง Optical แล้วก็ Coaxial นะครับผมในส่วนของ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ถ้าเป็นสีดำแน่นอนครับว่าที่รู้กันเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก พอร์ตด้วยกันนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ ตามที่ทราบกันเช่นกันว่ามันคือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่มีมาให้มากถึง สี่ พอร์ตนะครับผม แล้วก็ไล่มาตรงนี้นะครับ เหนือ ยู เอส บี ตรงกลางจะเป็นในส่วนของ ไอ อี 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 หนึ่งสามเก้าสี่ ถัดมาอีกหนึ่งก็เป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ หรือว่า แลน ความเร็วในการเชื่อมต่อก็ระดับ กิกะบิต เป็นมาตรฐานของปัจจุบันไปแล้วนะครับผม ใต้ SATA เอ่อไม่ใช่ใต้ SATA ใต้ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นี้ก็จะเป็น eSATA สอง พอร์ต ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนนะครับสำหรับผมว่าจะเป็น SATA สาม หรือ SATA สอง เพราะว่าเรายังไม่ทราบ detail นะครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็นชุดของ Audio Jack ในแบบอนาล็อกนะครับหก หก รูนะครับก็สูงสุดก็น่าจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Channel หรือ แปด Channel ตามมาตรฐานของปัจจุบันนี้ จุดสนใจอื่นๆมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะครับอ่าอ่านี่ครับไม่รู้ว่าไม่น่าจะลืมไปได้เลยนะครับกับสีทองทองที่กระจายอยู่ทั้งบอร์ดนะครับกับ Solid Capacitor ในแบบ Gold Cap นะครับผมที่ทาง ASRock เลือกใช้ทั้งบอร์ดเลยนะครับ และรายละเอียดหลักๆก็คงจะมีเท่านี้นะครับผมกับเมนบอร์ด ASRock ตัวนี้ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพหรือเรื่องของ performance การใช้งานต่างๆการทดสอบความสามารถในการ overclock ณตอนนี้เราคงไม่ยังยังไม่สามารถนำเสนอออกไปสู่สายตาของท่านผู้ชมได้นะครับผมเพราะว่าเมนบอร์ดยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเอาไว้พร้อมเมื่อไหร่และเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เราจะมาทดสอบให้ได้รับชมกันนะครับว่ามันจะมีความสามารถในการ overclock ทีเด็ดขนาดไหนจะสมกับการเข้ามารุกตลาดในระดับ high-end ของทาง ASRock หรือไม่นะครับแต่โดยรวมแล้วก็น่าสนใจ นิดนึงนะครับส่งท้ายตอนนั้นถ้าหลายๆคนอาจจะเคยได้ดู interview นะครับที่เราได้สัมภาษณ์นิกฉีนะครับที่มาเมืองไทยในงานแถลงข่าวจากทาง ASRock นะครับที่บอกว่าเมนบอร์ดตัวนี้จะมีราคาที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เหรียญที่ถือว่าเป็นเมนบอร์ดในระดับ high-end ที่มีราคาค่อนข้างถูกนะครับยังคงเป็นแบบฉบับของ ASRock ที่หลายๆคนเคยได้ยินกันมานะครับก็คือประสิทธิภาพต่อราคาที่น่าสนใจนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้กับเมนบอร์ด ASRock ตัวนี้นะครับ X79 Fatal1ty วัน Professional ก็คงจะมีอะไรเพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามชมบททดสอบจากมันกันแล้วกันนะครับจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรนั้น ติดตามชมกันหน้าเว็บได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็คงจะมีอะไรเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับแล้วกันนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ หลายๆคนอาจจะต้องรอนานเรามาแอบลาก ซี พี ยู กันสักนิดดีกว่านะครับลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง